นะครับเช็คแบตเตอรี่นะครับลิเธียมฟอสเฟตนะครับ อันนี้ก็เราใส่ในส่วนของสกูตเตอร์ไฟฟ้าเราเองนะครับ แต่ว่ามีปัญหาช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ปรากฏว่ามัน ชาร์จแป๊บเดียวนะครับ เต็มแล้วก็ใช้ก็แป๊บเดียวหมดนะครับ นี่ประมาณนี้เลย แต่ก่อนหน้านั้นคิดว่าตัว รถมันไปผ่านการ burn ยางมานะครับ burn บ่อย burn บ่อยก็มันอาจจะถูกดึงกระแสไปใช้ เยอะนะครับ เซลล์บางเซลล์อาจจะเริ่มเสื่อมหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยมาเช็คกัน เริ่มจากการตรวจเช็คโวลต์ที่เอาไปใช้งานก่อน 2 เส้นนะครับ โวลต์ที่ไปเข้า ส่วนของกล่องเนาะ แล้วก็มาไล่ตรวจในส่วนของสาย BMS เลยครับ แต่ละเส้นเลยว่าโวลต์ได้ตรงตาม ที่มันจะ control หรือเปล่า แล้วก็มาไล่แต่ละเซลล์เลยนะครับ นี่เลยทั้ง 48 เซลล์นะครับ 72 โวลต์เนาะ